Techsauce, sparking innovative thoughts.
สวัสดีค่ะ พบกับ Air Editor in Chief ของ Techsauce กันอีกครั้ง กับประเด็นเรื่องของ Cloud และ Edge ค่ะ โดยวันนี้เราจะไปเจาะประเด็นกันที่ธุรกิจ Manufacturing ที่เป็นธุรกิจสำคัญในการมี Cloud เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ซึ่งเราจะไปพูดคุยกับคุณปฐมพรวิมลเกต ผู้จัดการที่ปรึกษาด้านเทคโนโลยีระบบโครงสร้างสมัยใหม่ บริษัท NTT จำกัด ในหัวข้อ เพิ่มศักยภาพธุรกิจด้วย Cloud-First และ Edge to Cloud ค่ะค่ะ ก็ในตอนที่แล้วนะคะ เราได้คุยกับทาง NTT ไปค่ะ ถึงความสำคัญของ Cloud แล้วก็ทำไมต้องมี Cloud ค่ะ ในวันนี้เราจะมาเจาะประเด็นกันมากขึ้นนะคะ โดยเรามีคุณท็อปปฐมพรนะคะ จากทาง NTT Thailand นี่ค่ะ ที่จะมาพูดคุยกับเราค่ะ สวัสดีค่ะ คุณปฐมพรค่ะ
สวัสดีครับ ผมปฐมพรนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คำถามแรกเลยค่ะ ตอนนี้ เอ่อ อยาก อยากทราบค่ะว่าทาง NTT มองว่า ตอนนี้มีองค์กรแบบไหนบ้างที่ควรให้ความสำคัญกับ Cloud แล้วก็ Edge to Cloud ค่ะ
โอเคครับ องค์กรในปัจจุบันครับในเราต้องการความพร้อมเนอะในการดำเนินธุรกิจโดยเฉพาะในระบบเทคโนโลยีเนี่ยที่เข้ามามีบทบาทเป็นอย่างมากเลยนะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยองค์กรก็จะต้องใช้ต้นทุนสูงในการลงทุนระบบใหม่ๆนะครับเพราะว่าอ่าในการปัจจุบันเนี่ยการเติบโตของข้อมูลข่าวสารที่เพิ่มมากขึ้นธุรกิจเนี่ยต้องการเข้าถึงลูกค้าอย่างใกล้ชิดแล้วก็รวดเร็วนะครับแล้วก็ระบบเนี่ยมีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับทำให้ค่าใช้จ่ายเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นจากการลงทุนในมุมของฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์
ค่ะ
การดูแลรักษานะครับรวมถึงการใช้บุคลากรผู้เชี่ยวชาญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทาง NTT เนี่ยครับก็ได้มองว่าจากความท้าทายที่กล่าวมาเนี่ย Cloud Technology เนี่ยก็จะเข้ามาเป็นส่วนในการเป็นคำตอบนะครับในการที่จะเป็นตัวช่วยทำให้ความท้าทายเหล่านี้มันหายไปแล้วก็ทำได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับเพื่อเพิ่มมูลค่าในการเติบโตในการทำธุรกิจแล้วก็ความสามารถในการแข่งขันกับตลาดครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยที่ Cloud Technology เนี่ยก็จะได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของเทคโนโลยีเองในกลุ่มของ เอฟ เอส ไอ นะครับ Financial Security Insurance นะครับในกลุ่มของ Manufacturing นะครับในกลุ่มของ Retail ในกลุ่ม Healthcare หรือว่ากลุ่มอื่นๆมากมายเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งใน Report นะครับจาก Fexela สองพันยี่สิบ นะครับเขาได้ระบุไว้ครับว่าประมาณ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของการใช้งาน Cloud เนี่ยสูงขึ้นกว่าการวางแผนเอาไว้ในก่อนที่ไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยจะทำการแพร่ระบาดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมค่ะ
หลังจากที่โควิด สิบเก้า เนี่ยมีการแพร่ระบาดทำให้การใช้งาน Cloud เนี่ยเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีหลักเลยที่ทุกๆองค์กรเนี่ยเริ่มมองนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในมุมของ Edge to Cloud Technology นะครับ ในส่วนของ Edge to Cloud Technology เนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยีที่มีความสำคัญในปัจจุบันอีกเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งในมุมของ Edge to Edge to Cloud Technology เนี่ยก็จะเหมาะสมกับกลุ่มที่เป็นในกลุ่มของ Manufacturing นะครับหลักๆเลย หรือจะเป็นในกลุ่มของ Retail แล้วก็ Healthcare ครับ เพราะว่าเทคโนโลยีของ Edge to Cloud เนี่ยเป็นการดีไซน์ออกมาเพื่อ distributing distribute computing service นะครับไปให้อยู่ใกล้ปลายทางให้มากที่สุด
อืม
ไม่ว่าจะเป็นโรงงานนะครับ
ค่ะ
plant ต่างๆ Retail หรือว่าโรงพยาบาลต่างๆ เพื่อทำให้เกิด use case อย่างเช่น Smart Manufacturing ครับ Smart Retail Smart Healthcare นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ Solution ที่จะมาใช้ในมุมของ Edge to Cloud เนี่ยก็มีมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Intelligent ไอ โอ ที Platform นะครับ เอ อาร์ วี อาร์ Solution ครับ Video Analytics หรือว่า
อืม
Automation Platform แล้วก็เทคโนโลยีอื่นๆ อีกมากมายเลยนะครับ
ค่ะ เมื่อกี้มีอันนึงสำคัญ เอ่อ เขาเรียกว่าน่าสนใจมากเรื่องของ manufacturing แล้วก็พวก retail ด้วยค่ะ ทีนี้เนี่ยอยาก อยากทราบว่าถ้าองค์กรจะเริ่มการเป็น Cloud-First อย่างเงี้ยค่ะ ต้อง ต้องเริ่มต้นยังไงบ้างคะ
ครับ ในมุมของ Cloud First ครับ ก็ในปัจจุบันเนี่ยการใช้งาน Cloud ครับก็ไม่ได้มีความยุ่งยากเหมือนกับสมัยก่อนนะครับ ระบบ Cloud เนี่ยก็มีความสมบูรณ์ในการให้บริการได้ด้วยตัวเองนะครับทำให้เราสามารถลดเวลาในการ transform นะครับให้มีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยปกติเนี่ยการทำ Journey to Cloud นะครับจะมีทั้งหมดประมาณ สาม procedure หรือ สาม process ใหญ่ ๆด้วยกันก็คือ
อืมค่ะ
Consulting Phase นะครับ Deliver Phase แล้วก็ Managed Service Phase นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบของการที่เราจะเริ่มจาก Cloud First เนี่ยเราควรเริ่มจากการทำ assessment ก่อนครับ การทำ assessment ให้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยคือเพื่อให้เราเพื่อให้องค์กรของเราเนี่ยทราบว่า business นะครับ roadmap หรือว่า business strategy เนี่ยขององค์กรเนี่ยจะไปในทิศทางไหนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะ
ค่ะ
mapping ระหว่างเทคโนโลยีนะครับ application แล้วก็ business เนี่ยเข้าด้วยกัน เพื่อให้เราสามารถเลือก service หรือว่าเลือก Cloud Technology ของ Cloud Provider ที่เหมาะสมที่สุดกับแอปพลิเคชันของเราหรือว่า Business ของเรานะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยการที่เรา move to cloud นะครับหรือว่าการ cloud first เนี่ยเราจะได้ยินการทำ application modernization บ่อยครั้งมากยิ่งขึ้นนะครับ เหตุผลครับ เพราะว่าการย้ายแอปพลิเคชันของเราเนี่ยขึ้นไปบน cloud นะครับ เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงที่สุดเนี่ยเราอาจจะต้องมีการแก้ไขแอปพลิเคชันให้เหมาะสมกับ Cloud Technology นั้นๆ ที่เรา migration ไปนะครับ
ค่ะ
อันนี้การทำ assessment เนี่ยก็เป็น part part หนึ่งของการทำ consulting phase นะครับ ส่วนในมุมของ deliver phase เนี่ยก็จะเป็นการ implement นะครับสิ่งต่างๆ ที่เราได้รับมาจากการ assessment นะครับ ไม่ว่าจะเป็น การทำ Lift and Shift การทำ Application Modernization นะครับ รวมถึง Security ในมุมของความปลอดภัยของระบบนะครับ และก็สุดท้ายครับ หลังจากที่องค์กรนะครับได้การ implement Cloud ไปแล้วเนี่ย ก็จะมีอีกหนึ่ง challenge สำคัญก็คือ การที่จะ operation นะครับ เมื่อเรามี Cloud Service หรือ Cloud Provider หลาย ๆ Cloud นะครับ การทำ Managed Service เนี่ยก็จะช่วยในการที่จะลดความท้าทายเหล่านี้เพื่อให้องค์กรเนี่ยมีการบริอ่ามีการ operation นะครับ ให้มีประสิทธิภาพมากมากที่สุดนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ทีนี้ Edge Edge และ Edge และ Cloud อะค่ะ มีบทบาทสำคัญยังไงกับอุตสาหกรรม Manufacturing บ้างอะคะ
โอเคครับ อันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ
ค่ะ
ปัจจุบันครับการใช้งาน Edge หรือการใช้งาน Edge to Cloud นะครับ
ค่ะ
รวมถึง Internet of Things Technology เนี่ยเรียกว่าเป็น
อืม
เทคโนโลยีสำคัญเลยของเทคโนโลยีในกลุ่ม Manufacturing นะครับ
อืม ค่ะ
อย่างที่เราทราบครับว่าปัจจุบันเนี่ยในกลุ่ม Manufacturing ในประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกเนี่ยต้องการพัฒนาระบบให้เป็น Industrial โฟร์ พอยต์ โอ หรือว่า Industrial สี่จุดศูนย์
อืมใช่ค่ะ
นะครับ ทำให้เราสามารถสิ่งที่เราต้องการเนี่ยคือเราต้องการที่จะติดตามนะครับสถานะของเครื่องจักรหรือว่าการมอนิเตอร์นะครับการหลีกเลี่ยงการ downtime ของระบบนะครับเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตนะครับรวมถึงความปลอดภัยที่จะเกิดขึ้นต่อทรัพย์สินภายในองค์กรของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Internet of Things หรือว่า Edge to Cloud Technology เนี่ยก็จะมาช่วยในการเชื่อมต่อข้อมูลขนาดใหญ่ในแต่ละหน่วยงานครับตั้งแต่รายการผลิตไปจนถึงออฟฟิศอย่างเป็นระบบนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยองค์กรก็จะเอาข้อมูลเหล่านี้ไปใช้งานในการตัดสินใจได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ
อืมค่ะ
โดยที่เทคโนโลยีของการทำ Edge to Cloud เนี่ยแน่นอนครับอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วเนอะว่าการทำ Edge to Cloud คือการ distributing computing service เนี่ยไปให้อยู่ปลายทางมากที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมีอ่า computing service อย่างเช่น network server storage หรือว่า security นะครับที่อาจจะต้องกระจายไปอยู่ในตาม plant ของโรงงานนั้นๆนะครับแต่ว่าเราจะเกิดเราอาจจะเจอความท้าทายอย่างหนึ่งนั่นก็คือการ deploy computing service เหล่านี้อาจจะไม่ได้สะดวกสบายนะครับในใน plant ต่างๆ เพราะว่าใน plant นั้นอาจจะไม่ได้มีระบบความเย็นหรือพลังงานสำรองที่สามารถที่จะ deploy computing service เหล่านี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
NTT เนี่ยก็มีเทคโนโลยีหรือว่ามี partner นะครับที่จะสามารถช่วยในการ deployment computing service ที่กล่าวมา
อืม
บวกกับ facility นะครับเป็น rack size ขนาดต่างๆ ที่มีระบบความเย็นระบบพลังงานสำรองไปใน location ต่างๆ ที่มีความท้าทายเหล่านี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย partner ของเรานะครับของทาง
อืมค่ะ
NTT เนี่ยทั้ง Cisco แล้วก็ Schneider เนี่ยก็จะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ครับ
ค่ะ ทีนี้ใน ในธุรกิจ Manufacturing อะค่ะ มันก็จะมีเรื่องของ Intelligent ไอ โอ ที Smart Iden อ่า Identification Solution อย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็น
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นประโยชน์กับธุรกิจอย่างงี้ได้ยังไงบ้าง สามารถปรับใช้ได้ยังไงบ้างอะคะ
ครับ ก็ในมุมของเทคโนโลยีนะครับ ในการนำเทคโนโลยีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Intelligent ไอ โอ ที นะครับ
ค่ะ
Smart Identification นะครับ หรือว่า Smart Detection Video Analytics อ่า
อืม ค่ะ
เหล่านี้เราสามารถเอามาผสมผสานแล้วก็ประยุกต์ใช้งานนะครับ เพื่อทำให้เกิดแนวคิดของ Smart Manufacturing หรือว่า Smart Factory ที่สามารถทำงานได้จริงนะครับ ยกตัวอย่างแรกครับ เราต้องการที่จะทำให้เครื่องจักรในอุตสาหกรรมของเราเนี่ยมีความฉลาดมากยิ่งขึ้นนะครับ เราสามารถที่จะเชื่อมต่อเครื่องจักรทั้งหมดเนี่ยแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลแบบ Real Time โดยอาศัย Internet of Things Technology นะครับ พร้อมกับ ไอ โอ ที Platform ทำให้เราสามารถที่จะแสดงผลทั้งหมดได้ รวมถึง Production Chain นะครับทำให้องค์ช่วยให้องค์กรเนี่ยสามารถตัดสินใจได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ในการที่จะเรียนรู้การทำงานที่ผิดพลาดนะครับ แก้ไขความผิดพลาดของเครื่องจักร โดยอาศัยข้อมูลที่เก็บได้จากระบบ Machine Learning นะครับของ ไอ โอ ที Platform
ค่ะ
หรือเมื่อนำข้อมูลเหล่านี้ที่เก็บได้เนี่ยมาทำการวิเคราะห์เชิงพยากรณ์นะครับ หรือว่า predictive นะครับ ก็จะช่วยทำให้เราสามารถคาดการณ์ความผิดปกติบางอย่างที่อาจเกิดขึ้นของระบบนะครับทำให้เราสามารถดำเนินการล่วงหน้าได้ดียิ่งขึ้น และมีประสิทธิภาพ แล้วก็หลีกเลี่ยง downtime ที่อาจจะเกิดขึ้นของระบบได้นะครับ
อืมค่ะ
ส่วนในมุมของ Smart Identification หรือว่า Video Analytics เนี่ยก็จะอยู่ในโซลูชันของ Intelligent Workplace นะครับ เราสามารถเอาโซลูชันเหล่านี้หรือเทคโนโลยีเหล่านี้มา improve ในมุมของ Intelligent Workplace ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในมุมของ Workplace แล้วก็ Facility Safety นะครับ อย่างเช่นการทำ test case นะครับ หรือว่า use case ของ โควิด สิบเก้า contact tracing ในการที่เราจะ
อาค่ะ
monitor social distancing ต่างๆ นะครับ
อืม
มีคนใส่หน้ากากหรือไม่ใส่หน้ากากนะครับ
ค่ะ
คนนั้นมีสิทธิ์ในการเข้าถึงโซนปกติหรือว่าโซนอันตรายได้อย่างถูกต้องหรือไม่ มีสิทธิ์ในการเข้าถึงหรือไม่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นช่วยในมุมของ safety ภายในโรงงานหรือว่า
อืม
workplace ขององค์กรของเรานั่นเองนะครับ รวมถึงเราอาจจะใช้ในโซลูชันที่เป็นเกี่ยวกับเรื่อง tracking ต่างๆนะครับ เพื่อจะ track high value equipment หรือว่า people tracking นะครับ สามารถที่เราจะ track ได้ว่าตำแหน่งของอุปกรณ์ที่สำคัญแต่มีจำนวนจำกัดเนี่ย เราอยู่ที่ไหนบ้าง และเรามีการเช็ค utilization ของอุปกรณ์เหล่านั้นเนี่ย เพื่อนำไปใช้พัฒนา เช่น พัฒนาได้ในอนาคตนะครับ รวมถึงในมุมของ people tracking เนี่ย ก็ช่วยในการที่จะ tracking ความปลอดภัยนะครับของพนักงานที่อยู่ใน
ค่ะ
องค์กรของเราได้ด้วยครับ แล้วก็สุดท้ายครับก็
ค่ะ
solution ในมุมของ เอ อาร์ วี อาร์ Solution เนี่ยเนื่องจากว่าโควิด สิบเก้า เนอะหลาย ๆ องค์กรเนี่ยก็มี policy ในการที่จะให้ทำงานแบบ work from home หรือว่าแยกพนักงานออกมาเป็นทีม
อืม
ที่จะเข้าออฟฟิศตามแต่นโยบายขององค์กรนั้น
ค่ะ
ๆ เนอะทำให้เราพบว่าเมื่อมีการทำงานนอกสถานที่เนี่ยแต่ว่าเราต้องมีการแก้ไขปัญหาหรือทำงานร่วมกันเนี่ยในในหน้างานนะครับในโรงงานของเราเนี่ยเราจะพบว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ที่หน้างาน แต่เราต้องช่วยแก้ไขปัญหา แต่ว่าเราจะเจอปัญหาว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยอาจจะไม่เห็นปัญหาหน้างานอย่างชัดเจนใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
เทคโนโลยี เอ อาร์ หรือ วี อาร์ เนี่ยก็จะมาช่วยให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยสามารถช่วยเหลือนะครับ แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาเหมือนกับที่คนที่อยู่หน้างานเห็นได้นะครับ แล้วก็แก้ไขแล้วก็ interact กับผู้ที่อยู่หน้างานได้แบบ real time ผ่านการพูดคุย แล้วก็แก้ไขได้อย่างถูกต้องและก็รวดเร็วครับ
อืม
ซึ่ง solution ที่เรากล่าวมาเนี่ยทาง Cisco แล้วก็ Schneider เองเนี่ยก็มี solution ไม่ว่าจะเป็นในมุมของ Wired Wireless Solution นะครับ Beacon ซี ซี ที วี นะครับ ในมุมของ Network Server Storage นะครับ บวกกับ Facility นะครับ ระบบทำความเย็นแล้วก็พลังงานสำรองต่างๆ ที่จะช่วยในการที่จะทำให้ use case เหล่านี้สามารถเป็นไปได้จริงนะครับ มากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ เรียกว่ายิ่งพอมีเรื่องของโควิด สิบเก้า เข้ามา มันเป็นตัวเร่งให้เทคโนโลยีเหล่าเนี้ยแบบ เอ่อ ให้ หลาย หลายองค์กรต้องให้ความสำคัญกันมากขึ้นถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ทีเนี้ยค่ะ เอ่อ อยาก อยากถามเพิ่มเติมนิดหนึ่งค่ะว่า องค์กรในประเทศไทยตอนเนี้ยค่ะ แบบ aware เรื่องของ Edge to Cloud หรือ Cloud มากน้อยแค่ไหนอะคะ แล้ว NTT เนี่ยจะพอจะเข้าไปช่วย support องค์กรในประเทศไทยยังไงได้บ้างค่ะ
ได้ครับ จากประสบการณ์ที่ผมเจอนะครับ ก็
ค่ะ
หลาย ๆ ครั้งครับ ลูกค้าเนี่ยองค์กรเนี่ยเริ่มมองหาในมุมของการทำ predictive maintenance solution นะครับ ในการทำ
ค่ะ
safety นะครับที่เกิดขึ้นภายในโรงงานของเรานะครับ
อืม
หรือว่าจะเป็นการทำ remote consulting หรือว่า remote maintenance เนี่ย ซึ่งเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยเป็นเป็นเทคโนโลยีที่ need ในการใช้ Edge to Cloud นะครับ เทคโนโลยีเนี่ยมาช่วย
อืม
support ให้ระบบหรือ solution เหล่านี้เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่ง NTT ครับก็ก็จะเป็นบริษัทนะครับที่จะช่วยให้นำเสนอครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีหรือว่าใน solution ของ Smart Manufacturing เองนะครับ ซึ่งเราเนี่ยก็ทำการร่วมมือกับองค์กรชั้นนำทั่วโลกนะครับ อย่างที่เป็น partner ของเราคือ
ค่ะ
Cisco หรือ Schneider เนี่ย
อืม
ทำให้ solution เหล่านี้สามารถที่จะตอบโจทย์กับลูกค้านะครับ รวมถึง integrate นะครับกับซอฟต์แวร์เพื่อ software provider นะครับหรือว่า software vendor ให้เทคโนโลยีเหล่านี้เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็สำเร็จนะครับ
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงเนี่ย NTT เนี่ยเราก็เป็น ผู้ให้บริการนะครับในมุมของศูนย์ข้อมูลไม่ว่าจะเป็นในมุมของ Data Center นะครับ Digital Transformation นะครับ
อืมค่ะ
รวมถึง Cyber Security ด้วยนะครับ
ค่ะ เรียกว่าครบวงจร
ซึ่งใน
<chuckles>
ใช่ครับ รวมถึงจริงๆแล้วเนี่ยในมุมของอนาคตเนี่ยการทำ Edge to Cloud เนี่ยก็จะมี ห้าจี เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ก็ NTT ของเราเนี่ยก็เป็น partner นะครับกับทาง Service Provider ต่างๆ เพื่อจะให้บริการในการทำ ห้าจี Connectivity นะครับเพื่อให้ระบบหรือว่า Use Case ที่เป็น Edge to Cloud เนี่ยสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ
อืม ค่ะ เรียกว่าในตอนนี้พอมีเรื่องของโควิด สิบเก้า แล้วก็เรื่องของ Digital Transformation ต่างๆ เนี่ย องค์กรก็ต้อง เขาเรียกว่าหา tool ใหม่ๆ แล้วก็หาเครื่องมือที่จะมาช่วยให้ทำงานได้ smooth แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ลดเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายได้มากขึ้นนะคะ ซึ่ง NTT เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีในส่วนตรงนี้ครบวงจรใน ในอุตสาหกรรม Manufacturing ด้วยค่ะ ก็วันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณคุณปฐมพรมากค่ะ ที่ ที่มาให้ความรู้กับเรานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะยังมีซีรีส์กับทาง เอ่อ NTT ที่จะมาเล่าเรื่อง Cloud กันต่อนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณปฐมพรมากค่ะ
ขอบคุณเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
Techsauce, sparking innovative thoughts.